เราก็มาทำคลิปกันบ้างเลยดีกว่าหลังจากเราห่างหายกันไปประมาณ สิบสี่ วันแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดลงคลิปไปเนี่ยก็น่าจะ สิบห้า วันละ โดยที่ผมก็อยากจะบอกว่าผมมีไมค์ใหม่แล้วล่ะครับ จริงๆไม่ใช่ไมค์ใหม่หรอก ไมค์เก่าเนี่ยแหละ แต่ผมไม่เคยคิดจะออกมาใช้เลย เพราะว่ารู้สึกเหมือนเสียงจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดแบบว่าไปไว้ตรงนี้นะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันใช้ไม่ได้เลย มันต้องเอาแบบไว้ใกล้ๆปากอะ มันถึงจะแบบว่าเออพูดคุยแบบพอรู้เรื่องอะเนาะ เสียงจะดูดีกว่า โดยคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเล่นๆของผมนี่แหละครับ ถึงแนวทางการทำคลิปของผมต่อจากนี้ ซึ่งจะเรียกว่าแนวทางได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆมันเรียกว่าเป้าหมายของผมมากกว่าแหละ คือตอนนี้ผมมีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราเป็นเด็กอายุสิบแปดใช่ไหม เราก็มีความคิดที่แบบว่า เอ้ย อยากจะเรียนต่อเหมือนเพื่อนๆบ้างอะเนาะ และผมเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ตัวเองน่าจะเรียนต่อไหวนะ ตัวเองน่าจะแบบไปได้ไกลกว่านี้เนาะ เราเลยคิดว่ามันถึงเวลาของเราแล้วล่ะ ที่เราจะต้องเก็บเงินและหาทางเรียนต่อครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราจะหาทางเรียนต่อให้ได้ โดยที่เราเหลือเวลาอยู่ประมาณ หกร้อย วันนิดๆมั้ง ในการเก็บเงินเพื่อหาเงินใช้ในการเรียนต่อ โดยเป้าหมายของเราก็คือเก็บเงินทั้งหมด สี่แสน บาท เพื่อใช้ในการเรียน จริงๆผมคิดว่าเก็บแสนเดียวก็น่าจะพอไหวแหละ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเจอค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดผมยังหางานทำตอนนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็แบบว่า เออ ไม่น่าจะอยู่รอดอะ เราก็เลยแบบว่าหาเงินแบบเผื่อๆไว้เยอะๆเลย จะได้แบบว่า เออ เนี่ยพอเรียนแน่นอน อย่างน้อยถ้าเกิดเราหางานไม่ได้ยังพอมีเวลาในการที่แบบว่า เออ ยังพอแบบ มีพอแบบจ่ายค่าใช้จ่ายอยู่ ใช้ในการแบบว่าดำรงชีวิตเนาะ มันก็ไหนจะค่าหอค่ากิน ไหนจะค่าเดินทางอะไรประมาณนี้อีก ไหนจะค่างานด้วย เราก็คิดว่า เออ ถ้าเกิดจะเรียนอ่ะ เราต้องเผื่อเงินไว้เยอะๆจริงๆ โดยเป้าหมายของเราก็คือ สี่แสน ใช่ไหม แล้วผมอยากจะบอกว่าไอ้การทำงานปกติของผมเนี่ย ก็คือทุกวันนี้เป็นพนักงานบริการที่โรงพยาบาลใช่ไหม แบบแผนกรังสีเอ็กซเรย์อะเนาะ เราทำงานเนี่ย เราลองเก็บเงินเดือนแรกดูละ ได้มา เจ็ดพัน ครับ เหลือเก็บอยู่ประมาณพันกว่าๆเกือบ สองพัน แล้วคิดว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ไปเรื่อยแล้วเราต่อให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นน่ะ อย่างน้อยก็เก็บได้อย่างมากสุดแค่ ห้าพัน มั้ง เท่าที่ผมคำนวณดูนะ ผมรู้สึกว่า อืม เราไม่น่าจะเก็บถึง สี่แสน ได้แน่นอนเลย อย่างมากก็ได้แค่แสนเดียวเนี่ยแหละ และกลายเป็นว่า เฮ้ย เราจะทำอยู่แค่นี้ไม่ได้ละ เราต้องอาจ เราอาจจะต้องหารายได้เสริม เพื่อใช้แบบว่าเป็นเงินเสริมในการดำรงชีวิตของเราเพิ่มขึ้น ก็คือเราจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก็คือเส้นทางของเรา หกร้อย วันกับการหาเงิน สี่แสน ในการเรียนครับ และนี่แหละครับจะเป็นคอนเทนต์คลิปตลอด หกร้อย วันครับ ที่ผมคิดจะทำ และผมคิดอย่างแรกเลยนะครับ คือจะลงคลิปมันทุกวันเนี่ยแหละ แต่จะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ค่อยมีแนวทางในการทำคลิป YouTube ที่ชัดเจนหรอกเนาะ แล้วก็แบบว่าเฮ้ยคิดอะไรได้แล้วก็ทำไปเลย อย่างที่ผมคิดคิดไว้อยู่เนี่ยก็อาจจะมีเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง แชร์เทคนิคประสบการณ์หรือสอนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยอะ แบบว่าเราเรียนรู้แล้วเราแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่แหละมันน่าสนใจมากเลย หรืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยผมถนัด ผมถนัดแล้วแบบอยากจะมาสอนหรืออยากจะมาแชร์ประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นเส้นทางเส้นทางใหม่ของผมนะครับ ก็คือการหยิบหนังสือมาเล่มนึงนะครับ แล้วก็มาทำคอนเทนต์แต่เป็นคอนเทนต์แบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่คิดไว้ละก็คือหนังสือจิตวิทยา ผมอาจจะแบบว่ามาอ่านแล้ววิเคราะห์ดูจากมุมมองเด็กสิบแปดเฮ้ยประสบการณ์แบบนี้มันเป็นยังไงอ่ะเอ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าวะเออเพราะว่าผมอุ้ยเสียงหลง เพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หนังสือจิตวิทยาเราก็ควรจะแบบว่าเออมาลองอ่านแล้วลองวิเคราะห์ดูเหมือนกันเนาะมันน่าสนใจดีอ่ะ คือเอาเอาง่ายๆคือผมเน้นเอาสนุกของตัวเองล้วนๆเลย ผมจะทำแบบว่าสิ่งที่ตัวเองสนใจและ ผมรู้สึกว่าไอ้การทำคลิป YouTube อย่างเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งนิยายด้วยเย้ เราคิดอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะตื้นๆมากเลยอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้พวกนี้แหละมันลงทุนไม่เยอะมันไม่ต้องแบบ ลงเงินเยอะไงมันแค่แบบว่าจ่ายค่าเน็ตเออมีโทรศัพท์เออก็ได้แล้วเนี่ยแต่งนิยายทำคลิป YouTube จริงๆก็มีแผนทำโปรเจกต์อื่นอยู่บ้างแหละแต่รู้สึกว่าถ้าเกิด ทำแค่สองอย่างเนี้ยเวลาก็ไม่น่าจะพออยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าผมก็ทำงานด้วยถ้าเกิดมีขึ้นเวรครับ แบบมีขึ้นเวรทำ on call ประมาณเนี้ยผมคิดว่าเวลาไม่น่าจะพอหรอกผมน่าจะเอาไปนอนมากกว่า เออ แต่คิดว่าไอ้สองอย่างนี้ผมควรเอาเป็นหลักก่อนแต่ว่าจริงๆก็มีสิ่งที่ทำเสริมอยู่บ้างนะก็คือการทำเรซินพวงกุญแจดอกไม้ ซึ่งผมเองก็กำลังอยู่ช่วงฝึกอยู่ กะว่าทำขายแหละแต่รอแต่พอทำจริงแล้วก็คือแบบ อืมงานไม่ค่อยออกจะมาดีสักเท่าไหร่เลยอะมันรู้สึกว่า งานมันเละมากเลยอะ ไองานเรซินดอกไม้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขายได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้าง ดูวิธีทำอะเหมือนง่ายนะแต่แต่พอทำจริงมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะตรงที่แบบว่าไหนจะฟองอากาศไหนจะแบบกวนคนเร็วเกินไปฟองอากาศเยอะมากเลยนะจัดดอกไม้อีก แล้วไหนจะแบบว่าโอ้โหเผื่อกรณีเราพลาดเนาะแบบถือเรซินไปวางบน โต๊ะบนตู้ประมาณนี้เพราะว่าเราต้องวางไว้บนที่สูงเพื่อแบบว่า ไม่ให้มันแบบยังไงอะ เออไม่ให้แบบมีใครแบบมันไปโดนมันไงเพราะว่าผมปกติจะทำบนพื้นเนาะแล้วพอเคลื่อนย้ายไปบางทีก็เรซินมันแบบมันหกบ้างอะเนาะแล้วมันเลอะมือค่อนข้างจะเหนียวมากเลย แต่ก็รู้สึกว่า เราอาจจะต้องอยู่ช่วงพัฒนาไปอีกเยอะเลยในการทำเรซิน แต่คลิป YouTube หลังจากที่เราหายไปสิบห้าวันผมคิดว่าทุกคนน่าจะลืมเสียงเก่าของผมไปแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นก็จำเสียงไมค์เสียงไมค์ใหม่อันนี้ไว้นะเพราะว่ามันจะเป็นเสียงที่ผมใช้ตลอดแล้วเนี่ยแหละอุตส่าห์ซื้อมาตั้งประมาณหกร้อยมั้ง หกร้อยไม่ก็ห้าร้อยเนี่ยแหละเออเราขอใช้ให้คุ้มหน่อยเถอะ เอาเป็นว่าต่อจากนี้เราก็จะเปลี่ยนแนวทางการทำไม่ใช่เปลี่ยนแนวทางดิเออเราจะขยันทำให้มากขึ้นเพื่อที่จะหารายได้เสริมก็แค่ก็มีแค่นี้แหละครับจากที่ผมพูดมาผมแค่อยากพูดให้มันยาวเฉยๆโอเคครับทุกคนครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไปนอนแล้วครับบ๊ายบายครับ